ด่วนฝนมาแรงคืนนี้41 จังหวัดรับมืออีสานแรงกลางตะวันออกหนักใต้รับมือฝนมาพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงปลาชัยทาง Facebook พฤหัสบดีที่ 4 กันยายนในช่วงเย็นคืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝน ฝนตกหนักฝนตกหนักมากและแนวโน้มฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับเป็นไงกันบ้างครับในช่วงนี้ในด้านของแนวร่องมรสุมที่เลื่อนขยับลงมาบ้างพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงภาคอีสาน ดังนั้นในด้านของแนวร่องมรสุมที่ขยับเลื่อนลงมาก็จะทำให้บางพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ แนวโน้มแนวร่องมรสุมเลื่อนลงมาดังนั้นบริเวณพื้นที่ที่ไม่มีฝนในช่วงนี้ก็อาจจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบ้างนะครับบางพื้นที่ก็ได้รับน้อยบางพื้นที่ก็ได้รับมากแล้วแต่ในบางพื้นที่กันนะครับ ถึงแม้ว่าแนวร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือทางตอนล่างภาคอีสาน ก็ไม่หวั่นที่จะทำให้บริเวณพื้นที่บางจุดยังไม่รับฝนฟ้าคะนองเลยนะครับแอดมินก็รับทราบในด้านของข่าวสารนะครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรอในด้านของแนวร่องมรสุมที่จะมาช่วยเติมเต็มฝนเข้ามาได้บ้างนะครับถึงแม้ว่าจะไม่หนักไม่แรงก็พอทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บ้าง ซึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยบวกกับแนวร่องมรสุมที่เลื่อนขยับลงมาฝั่งล่างดังนั้นบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างก็พอจะได้รับฝนบ้างนะครับบางจุดที่ยังไม่มีฝนฟ้าคะนองก็ขอให้เตรียมตัวรับมือนะครับอาจจะพอมีฝนเข้ามาบ้างในช่วงนี้ แต่บางพื้นที่นะครับรอน้ำเป็นจำนวนมากแต่ฝนที่ตกก็ได้รับปริมาณน้อยนะครับ ตกแค่พอทำให้เกิดความเสียหายกับผลผลิตทางการเกษตรรอน้ำในการหว่านปุ๋ยต้นข้าวแต่ฝนที่ได้เป็นฝนรินไปปล่อยเข้ามา ทำให้ชาวสวนยางที่กรีดยางอยู่ได้รับความเสียหายจากที่คิดว่าจะเป็นผลดีที่จะมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามาให้พอได้รับน้ำในการหว่านปุ๋ยต้นข้าว แต่ก็เกิดผลเสียในด้านของชาวสวนยางที่ฝนไม่ตกหนักพอก็ทำให้เกิดความเสียหายกับสวนยางในด้านของชาวสวนที่มีการกรีดยางและเก็บยางในช่วงเช้ามืด ก็ทำให้เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินของชาวบ้านนะครับแทนที่จะได้รับน้ำในการหว่านปุ๋ยก็เกิดความเสียหายกับเกษตรกรต้นยางเป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่นะครับแนวร่องมรสุมขยับลงมาบางพื้นที่ก็ได้รับฝนบ้างบางพื้นที่ฝนก็ยังไม่ตกบางพื้นที่ตกแต่ปริมาณฝนก็ยังไม่ได้เช่นเดิมนะครับบางทีเมฆมืดอ้อมไปอ้อมมาคิดว่าฝนจะตกหนักตกแรงแต่ปริมาณฝนที่ได้จริงก็เป็นฝนในดินไปปรอยตกอยู่เป็นสัปดาห์ก็ยังไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรม เป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับขอให้รับฝนกันนะครับในช่วงนี้เพราะเป็นช่วงที่แนวร่องมรสุมเลื่อนขยับลงมาเป็นนาทีทองที่ในหลายพื้นที่ตามปกติแล้วจะได้รับฝนนะครับก็มีให้ลุ้นกันต่อนะครับในช่วงนี้ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยจะมีฝนตกหนักบางจุดบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะจะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดระนองจันทบุรีและจังหวัดตราดเฝ้าระวังฝนตกหนักและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม แนวร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย คลื่นลมทะเลอันดามันทางตอนบนมีกำลังปานกลางคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า2เมตรอันดามันตอนล่างอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า2เมตรชาวเรือขอให้ระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนกันนะครับเดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนจะเริ่มจาก 18 นาฬิกา 4 กันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ ลี 7.1 บ้านนาตาโพ 7.1 สวรรคโลก 7.1 สุโขทัย 5.1 พิษณุโลก 7.5 กำแพงเพชร 9 บ้านคงวิไล 7 พิจิตร 4.5 กาญจนบุรี 10 ห้วยกระเจ้า 6.1 ไทรโยค 8 ขอนแก่น 7.6 อุบลราชธานี 9.5 โพชัย 2.4 ปากเซ 6 อัตตปือ 3.6 21 นาฬิกา 4 กันยายน เพชรบูรณ์ 6.8 หล่มสัก 5 หนองไผ่ 7.5 วิเชียรบุรี 6.2 สระโบสถ์ 7 บำเหน็จนรงค์ 6.7 นครราชสีมา 9 นางรอง 5.1 ปราจีนบุรี 3.8 ฉะเชิงเทรา 6 มุกดาหาร 5.8 สกลนคร 3.6 นาว่า 3.6 พรเจริญ 5.6 เที่ยงคืน 5 กันยายน สร้างคอม 3.2 พรเจริญ 4 นาว่า 2.6 บุรีรัมย์ 2.7 สุรินทร์ 2.4 4 นาฬิกา 5 กันยายนฝนเน้นบริเวณพื้นที่มุกดาหาร 10.2 ชานุมาน 12.3 อำนาจเจริญ 6.1 ยโสธร 2.2 ศิลาลาด 6.6 อุบลราชธานี 6 เดชอุดม 5.4 6 นาฬิกา 5 กันยายน บุรีรัมย์ 8.5 นางรอง 10.1 คอนบุรี 5.7 โนนดินแดง 4.7 หลังจากนั้นก็ยังคงมีตกปริมาณและการกระจายตัวฝนลดลงบ้าง จะเริ่มอีกครั้งในช่วงบ่าย 5 กันยายน 2568 ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 4-5 กันยายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดตาก พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 34-36 องศาลมแปรปรวน ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่กาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามยโสธรอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมแปรปรวนความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนร้อยละ70ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีและนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 33-35 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนร้อยละ70ตกหนักบางพื้นที่นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละ70ตกหนักบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละ60ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 32-34 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ70ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดระนองพังงาตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 30-32 องศาตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรและตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ